สวัสดีครับพี่น้อง มาเกี่ยวหญ้าให้งัว ได้ละรถหนึ่ง งัวสี่โต ส่ำนี้ก็คาบเดียวหั้นแล้วเนาะครับเนาะ งัวก็ได้กิน มีข่าวคราวล่าสุดในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พี่น้อง ไปเบิ่งท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าซะก่อน น่าจะดีขึ้นอยู่ เพราะว่าการว่า เพราะว่าถ้าหากว่าท่านร้อยเอกธรรมนัสออกมายืนยันแบบนี้เนาะครับเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ทิ้งเกษตรกรชาวนา และก็ต้องเฮ็ดให้เกษตรกรชาวนาฐานรากหญ้านี่ให้มันดี ชีวิตดีขึ้นก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า พอมันดีขึ้นแล้ว อย่างอื่นมันก็จะดีตามมา ก็เป็นอย่างที่ความเพิ่นว่าเด้ พ่อใหญ่กานต์ว่า ถ้าหากว่าตราบใดที่ยังมีคนจนหลายๆนี่ ประเทศนั้นมันบ่ร่ำรวยดอกพี่น้อง ร่ำรวยแต่อยู่กลุ่มก้อนกลุ่มเดียว ชีวิตที่ดีก็บ่ค่อยดีเท่าใดแล้วเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวจากท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ที่เพิ่นได้ออกมาบอกพี่บอกน้องเกษตรกรชาวนาเฮา ไปฟังเบิ่งครับ
เรื่องของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมมักจะพูดเสมอว่าคือเรื่องของคนส่วนใหญ่ 30 กว่าชีวิตที่เป็นเกษตรกร แล้วก็อีก 50% ของแรงงานผู้ใช้แรงงานภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นคนประมาณเกือบ 15-20 ล้านคน นั่นหมายความว่าคนเกือบ 50 ล้านคนนะครับ ที่พรรคเราต้องชูว่าเราจะทำให้คนเหล่านี้นะครับ หลุดพ้นจากกับดักแห่งความยากจนยังไง ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นยังไงนะครับ ถ้าคนฐานรากดีขึ้นนะ คนที่อยู่ปลายๆพีระมิดก็จะดีขึ้นตามห่วงโซ่อยู่แล้วนะครับ
เกษตรกรตัดใบข้าว เบิ่งติละ ข้าวมัน ข้าวเพิ่นหว่าน ข้าวพ่อใหญ่กานต์นี่ ไฮ่นี่มันหว่านห่าง ก็เลยตัดพี่น้อง หญ้ามันท่วม แต่กำลังขึ้น กำลังขึ้นนะครับเนาะ อีกสัก 2 อาทิตย์นี่ โว้ย งามแล้ว แตกกอบ่ยื้อบ่ยะพุ้นแล้ว ส่ำข้าวดำเลยแล้ว เอาไปจังได๋ฟังในส่วนของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าเว้าไปแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็พ่อใหญ่กานต์เห็นนำเด้ ที่เพิ่นว่ามา เกษตรกรชาวนาต้องมาก่อน เกษตรกรชาวนาเฮานี่ต้องมาก่อน แล้วก็ทางตราบใดที่ฐานรากหญ้าของประเทศนั้นๆ ยังมีความยากจนอยู่ ก็เชื่อได้เลยว่าประเทศนั้นๆ ก็ยังบ่มีความเจริญเท่าที่ควร เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าจะให้เกษตรกรชาวนาเฮานี่อยู่ดีกินดี คณะรัฐมนตรีหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้อง โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะต้องลงมาเบิ่งมาแยงให้กับพี่กับน้องเกษตรกรชาวนาเฮาเนาะครับเนาะ ประจวบเหมาะกับท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่เพิ่นได้ประกาศแจ้งตอบกระทู้ถามสดในสภาผู้แทนราษฎร ท่านอรรถกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ เพิ่นบอกว่า เพิ่นเข้ามานี่เข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ถึงแม้ว่าจะเข้ามาช้า แต่ว่าก็ยังดีว่าได้เข้ามาแล้วก็ เพิ่นจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง แก้ปัญหา บ่ว่าจะเป็นราคางัวราคาควายราคาหมู รวมไปถึงราคาสินค้าทางการเกษตร นะครับเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นจะพยายามแก้ให้มันได้แล้วก็ อันไหนที่เป็นผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกร ชาวนาไทยหรือว่าเกษตรกร ไทยนี่ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ได้ เพิ่นจะดูแลผลประโยชน์ให้เต็มที่เลยเพิ่นว่าจะช่วยผลักดันจะช่วยสนับสนุนให้เต็มที่เลยไปรับชมเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวซะก่อนเนาะครับเนาะ จากท่านอรรถกร
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ย เราคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรในทุกมิติมากที่สุด จนถูกด่าด้วยซ้ำ ว่าเราให้ความร่วมมือกับทีมเจรจาน้อย แต่ผมไม่มีทางเลือกครับ ผมไม่มีทางเลือกเลยที่จะยอมทุกอย่างให้พี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะผู้เลี้ยงหมู ผู้เลี้ยงวัว ผู้เลี้ยง ปลาผู้เลี้ยงไก่หรือแม้แต่กระทั่งพืชบางชนิดเนี่ย เขาต้อง รับความเสี่ยงเพิ่ม จริงๆผมอยากจะพูดมากกว่านี้ครับท่านประธานครับแต่ว่าการเจรจาระหว่างประเทศเนี่ย เราก็ต้องให้ทีมเจรจาเขาว่ากันไปนะครับส่วนผมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทำงานจริงครับร่วมกับกระทรวงการคลังได้ทำงานจริงร่วมกับกระทรวงพาณิชย์ส่วนกระทรวงเกษตรเนี่ยผมก็ทำงานร่วมกับท่านเลขาสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ชื่อว่าฉันทานนท์วรรณเขจรเรายืนยันในจุดยืนของเราหลายเรื่องนะครับ ต้นทุน เลี้ยงหมู เลี้ยงสุกรที่สหรัฐอเมริกาถูกกว่าประเทศไทยครึ่งต่อครึ่งจริงครับ แต่สิ่งที่ต่างกัน ก็คือประเทศเรามีกฎหมาย ที่จะไม่ยอมให้สารเร่งเนื้อแดง สารจำพวกแลคโตพามีนเนี่ย ให้มาใช้ในประเทศไทยซึ่งกรมปศุสัตว์ก็ไล่จับไล่ปราบอยู่ตลอดอันนี้เป็นความชัดเจนเป็นจุดยืน ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในยุคผม และจริงๆก็ตั้งแต่ยุคสมัยของร้อยเอกธรรมนัส ตั้งแต่ยุคสมัยของศาสตราจารย์ดร.นฤมล มีจุดยืนจุดนี้มาโดยตลอดนะครับดังนั้นเองเนี่ยก็ เรื่องนี้ก็ได้ให้ความเห็นผ่านทีมเจรจาไปนะครับ
เนี่ยเกษตรกรชาวนาเฮากะ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ไล่ตัดต้นข้าวไล่ตัดปลายข้าวกำจัดวัชพืชอย่างเดียว นาให้หนอง นาให้หนองฟังมีหัวเพิ่นเป็นของพ่อใหญ่กานต์อันนี้เป็นของนาไก่เคียงเพิ่นเป็นของท่านสท. <laughs> ตัดใบข้าวเฮ็ดนาผู้เดียวคือกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดนาผู้เดียวคือกัน เป็นจั่งใดในส่วนของท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าผ่านจบไปแล้ว ก็มีท่านอรรถกรมือขวาของท่านร้อยเอกธรรมนัสเนาะครับเนาะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลมจักหน่อยเด้อพี่น้อง ลมโผล่โผล่มื้อนี้เนี่ย ลมแฮงคัก ลมแฮงคักว่าเลย โอ้ย บ้านพ่อใหญ่กานต์มีแต่ลมเด้ ฝนบ่มี ตะกี้ก็ตกอยู่พุ้นนะ ลุงกินน้ำอยู่พุ้น ตะกี้ก็ตกอยู่ แต่มันตกบ่แฮง บ้านพ่อใหญ่กานต์ แต่ว่าเพิ่นว่าในเมืองนี่ตกแฮงว่าซั่น มาจากในเมืองเพิ่นว่าตกแฮง ท่านร้อยเอก ท่านอรรถกร พรหมเผ่า เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นจะรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องเกษตรกรชาวนาให้ดีที่สุดเด้อพี่น้อง เฮามารอเบิ่งว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดเนาะครับเนาะ ยังมีเวลาอีกปีหนึ่ง ปีปลายนี่ ถ้าเพิ่นตั้งใจมาเฮ็ดให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮา ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะครับ ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี และก็เป็นเรื่องดี ถือว่าเป็นเรื่องดีของเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นตั้งใจมาเฮ็ดงานอีหลีนะครับเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ลำพังเพิ่นผู้เดียวมันเฮ็ดบ่ได้เด้อ เนี่ยมันเฮ็ดบ่ได้ มันต้องเฮ็ดกันหลายๆฝ่ายหลายๆคนเนาะครับเนาะ หลายๆฝ่ายหลายๆคนมันถึงจะโอเค มันถึงจะโอเค เรามารอเบิ่งว่า ถ้าหากว่าบ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว บ่เกินอาทิตย์ดอก แต่ว่าเท่าที่เพิ่นแจ้งมาก็คือว่าเลื่อนไปจาก ตอนนี้มันก็ปลายเดือนกรกฎาแล้วเนาะ น่าจะเป็นต้นเดือนสิงหา ที่จะมีการประชุม นบข. ใหญ่ออกมา ถ้ามีการประชุม นบข. ใหญ่ออกมาก็น่าจะฮู้เรื่องไร่ละ 1,000 หรือ 1,200 นี่แหละ ข้าวนาปังนี่ก็น่าจะฮู้เรื่องอยู่ ความคืบหน้ามันเนาะครับเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เงินดอก แต่ว่าข้าวนาปีไร่ละ 1,200 นี่น่าจะฮู้ผลเลยนะ พ่อใหญ่กานต์ว่าเชื่อว่าน่าจะฮู้ผลเลย เพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่นรอการประชุม นบข. ใหญ่นี่ล่ะนะครับเนาะ ว่าจะติดขัดอีหยังบ่เนี่ยนะ อู้ ลมแฮง ลมแฮงอีหลี การประชุม นบข. ก็มารอลุ้นรอเบิ่งว่ามันจะเป็นอย่างที่เกษตรกรชาวนาเฮาตั้งตารอบ่นะครับเนาะ เงินไร่ละ 1,200 บ่เกิน 10 ไร่ ครัวเรือนละ 12,000 บาท คาดว่าต้นเดือนสิงหานี่ล่ะพี่น้อง เดือนหน้านี่ล่ะ น่าจะฮู้คำตอบ น่าจะฮู้ผลเลยนะครับเนาะ น่าจะฮู้คำตอบ น่าจะฮู้ผลเลย ก็มารอลุ้นรอเบิ่งกันว่าเพิ่นจะให้อีหลีบ่นะครับเนาะ ความคืบหน้าล่าสุดเข้ามา ช่วงนี้ก็มันมีสถานการณ์บ้านเมืองที่บ่ปกติเนาะครับเนาะ ในเรื่องของชายแดน ที่บอกให้หยุดยิงก็บ่ยอมหยุดเนาะครับเนาะ ทางฝั่งกัมพูชาบ่ยอมหยุด ก็ยังมื้อนี้ก็ยังยิงมาเข้ามาอยู่ แล้วก็อีกด้านหนึ่งในส่วนของภาคเหนือพุ้นก็มีปัญหาเรื่องอุทกภัย ภัยน้ำท่วมนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ น้ำลดแล้วล่ะ แต่ว่าขี้ดินขี้โคลนถล่มนี่ มันไหลมานำน้ำ <coughs> พอมันไหลมานำน้ำ มันเฮ็ดให้ดินโคลนนี่เนาะ มันเฮ็ดให้ลำบากพี่น้อง บ่ว่าในบ้านเรือน บ่ว่าจะเป็นถนนหนทางเนี่ย มันต้องเคลียร์ คลีนนิ่งในส่วนของที่อยู่อาศัย แล้วก็ถนนหนทางไปนำนี่แหละนะ มันถึงจะสมบูรณ์ มันถึงจะได้ ในส่วนของนานี่ก็ไปไล่เบิ่งคันแทละอันดับแรก ไปไล่เบิ่งคันแท ไปไล่เบิ่งต้นข้าวแด่ มันไหวบ่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็อย่าฟ้าวเฮ็ดหยังมัน เพราะว่าน้ำลดใหม่ๆนี่ น้ำลดใหม่ๆนี่ก็เบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ หม่องไหนที่น้ำมัน นาที่ขาดน้ำก็ ถ้ามันลดได้พอจังหวะพอสมควรแล้วก็ตันน้ำไว้เด้อ ตันน้ำไว้ ถ้าเฮาบ่ตันน้ำก็มีปัญหาเรื่องอันนี้นี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่ตันน้ำมันก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำคือกันเด้ เฮาบ่ฮู้ว่าน้ำมันจะมีปัญหาบ่ ฝนมันจะตกลงมาอีกบ่เนี่ย เนี่ย ตัดข้าวไปนำพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่กานต์ก็พุ้นล่ะ ยังบ่ทันได้ลงมือตัดจักหม่องอยู่ ตัดแต่ไฮ่เทิงๆพุ้น สองไฮ่เทิงๆพุ้น 3 ไร่เอ้ย เทิงๆพุ้น เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว แต่ว่าไฮ่หนองนี่ มันมีปัญหาว่าหม่องที่หว่านซ้ำเนี่ย ปั่นซ้ำเนี่ย มันข้าวมันน้อยอยู่ ก็เบิ่งไปนำว่าจะกำจัดวัชพืชจั่งใดเนาะครับเนาะ รอเบิ่งซะก่อนว่าเป็นจั่งใด น้ำก็บ่อึด ช่วงนี้แถวบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่น้ำบ่อึดเลย น้ำไหลเบิดเด้พี่น้องเนี่ย นาห้วยพ่อใหญ่กานต์ก็ไหลลงหนองสา หนองสาก็ไหลลงมาไฮ่นี่ ไฮ่นี่ก็ไหลลงห้วยนี่คือเก่า นี่ๆๆ ห้วยเนี่ยเป็นคูคลอง เป็นคลองใหญ่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาเบิ่งเด้ นี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้ลำห้วยชุมชนชลประทานบ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ นี่ น้ำบ่อึด ตอนนี้น้ำบ่อึดเนาะครับเนาะ น้ำเต็มเบิดแล้วล่ะ น้ำเต็มเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าถนนหนทางทรุดเบิด แต่ว่าปีหน้าเพิ่นจะได้ปรับใหม่หั่นละเนาะครับเนาะ แจ้งทางเทศบาลไปแล้ว ออกแรงออกหยังมาก็จะให้เพิ่นมาปรับถนนหนทางใหม่หั่นละ เพราะว่ามันยังบ่ทันมีรถเที่ยวดอก มันต้องเฮ็ดสะพานข้ามไปพู้นอยู่ ตอนนี้สะพานหรือบล็อกมันบ่มีนะ บล็อกหม่องหั่นน่ะ อันนั้นเป็นอีกห้วยหนึ่งเด้อ ไปทางนาพ่อใหญ่กานต์นี่เป็นอีกห้วยหนึ่งนะ เป็นอีกห้วยหนึ่ง มันมีสองห้วยมาชนกันอยู่นี่พอดีนี่ หม่องแยกพอดี หม่องต้นกกยูคานี่ มาชนกันอยู่นี่พอดีนี่ มันเป็นสามแยกเนาะ เป็นสามแพร่งอยู่นี่ น้ำ ก็เป็นอันว่าตั้งหน้าตั้งตารอเด้อพี่น้องเด้อ บ่เกินเดือนสิงหานี่ ต้นเดือนนี่น่าจะฮู้คำตอบแล้วล่ะเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ